วัดธรรมจักรเสมาราม จังหวัดนครราชสีมา วัดธรรมจักรเสมาราม หรือวัดพระนอนคลองขวาง จังหวัดนครราชสีมา เป็นสถานที่ประดิษฐานพระพุทธไสยาสน์หินทรายที่เก่าแก่ที่สุดและใหญ่ที่สุดในประเทศไทย วัดธรรมจักรเสมาราม ตั้งอยู่ที่บ้านคลองขวาง ตำบลเสมา อำเภอสูงเนิน จังหวัดนครราชสีมา อยู่ไม่ไกลจากเมืองโบราณเสมาที่ร่วมสมัยกัน ห่างกันประมาณ หนึ่ง กิโลเมตร ภายในวัดประกอบด้วยสิ่งก่อสร้าง และโบราณวัตถุที่สำคัญดังนี้ อาคารพระพุทธไสยาสน์ เป็นอาคารโถงขนาดใหญ่ทรงสี่เหลี่ยมผืนผ้า ขนาดกว้าง หกจุดห้า เมตร ยาว ยี่สิบหก เมตร มีหลังคาคลุม เปิดด้านข้างโล่ง สร้างคลุมทับโบราณสถานพระนอนเดิมที่แบ่งเป็นสองห้อง ห้องใหญ่ประดิษฐานองค์พระนอน และห้องที่อยู่ถัดมาด้านทิศเหนือ เป็นห้องโล่งๆเหลือแต่ฐาน ทำเป็นทางเดินโดยรอบด้านหน้าและด้านหลังของอาคารโบราณสถานดังกล่าว และยังพบใบเสมาคู่ที่มีขนาดลดหลั่นกันประจำทิศโดยรอบโบราณสถานพระนอนอีกด้วย องค์พระนอนหรือพระพุทธไสยาสน์ก่อด้วยหินทรายที่มีอายุเก่าแก่และนับเป็นพระพุทธรูปหินทรายที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย โดยใช้หินทรายสีแดงหลายๆก้อนมาเรียงประกอบกันแกะสลักเป็นองค์พระ มีความยาว สิบสามจุดสามศูนย์ เมตร สูง สองจุดแปดศูนย์ เมตร มีอายุอยู่ในสมัยทวารวดี ราวพุทธศตวรรษที่ สิบสอง หรือราว หนึ่งพันสามร้อย ปีมาแล้ว ส่วนพระเศียรหันไปทางทิศใต้ พระพักตร์หันไปทางทิศตะวันออก เฉพาะส่วนพระพักตร์ค่อนข้างกว้าง ใช้หินทรายสี่ก้อนวางเรียงกันแล้วสลัก พระโขนงสลักเป็นเส้นนูนรูปปีกกา พระเนตรเหลือบต่ำ พระนาสิกแบนค่อนข้างกว้าง ที่มุมพระโอษฐ์แย้มพระสรวลเล็กน้อย ขมวดพระเกศาเป็นรูปก้นหอย พระศอเป็นหินทรายก้อนหนึ่ง ทรงกลมหนา สามสิบหก เซนติเมตร เส้นผ่าศูนย์กลาง เก้าสิบ เซนติเมตร ภายหลังการขุดแต่งได้พบพระศอเพิ่มอีกหนึ่งชิ้นที่บริเวณด้านหน้าพระพักตร์ ได้นำมาต่อเข้ากับของเดิมแล้ว พระหัตถ์ขวางอและวางราบรับพระเศียร ไม่ได้วางตั้งเป็นสามเหลี่ยม เหมือนพระนอนที่พบในสมัยหลัง ครองจีวรห่มคลุมปลายพระบาทเสมอกัน ไม่มีภาพแกะสลักที่พระบาท กรมศิลปากรได้ทำการขุดแต่งและบูรณะขึ้นเนื่องจากการแตกหักและผุพังในพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสาม ต่อมาได้สร้างอาคารและหลังคาคลุมองค์พระในพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบแปด พิพิธภัณฑ์วัดธรรมจักรเสมาราม ภายในอาคารพิพิธภัณฑ์จัดแสดงโบราณวัตถุที่พบ โดยเฉพาะธรรมจักรของจริง ประดิษฐานอยู่ภายในตู้กระจก ส่วนของจำลองจัดสร้างขึ้นมาใหม่ โดยมหาวิทยาลัยราชภัฏนครราชสีมา ตั้งอยู่ด้านหน้าของจริง ปกติธรรมจักรศิลาจะประดิษฐานไว้หน้าพระพักตร์ของพระพุทธไสยาสน์ ธรรมจักรศิลามีเส้นผ่าศูนย์กลาง หนึ่งจุดสี่หนึ่ง เมตร เส้นผ่าศูนย์กลางดุมล้อ สามสิบเอ็ด เซนติเมตร ตอนล่างเป็นรูปสัตว์คล้ายพนัสบดี ซึ่งเป็นสัตว์ผสม มีปีกเหมือนหงส์ เขาเหมือนโค และมีปากคล้ายครุฑ วัดนี้ถือเป็นส่วนหนึ่งของเมืองเสมา ที่มีโบราณวัตถุชิ้นสำคัญก็คือ พระพุทธไสยาสน์และธรรมจักรศิลา รวมทั้งโบราณวัตถุที่จัดแสดง อยู่ในพิพิธภัณฑ์ของวัด ซึ่งเปิดให้เข้าชมได้ฟรีในวันเวลาราชการ หากมีโอกาสมาเยือนเมืองเสมาต้องไม่พลาดที่จะมานมัสการ พระพุทธไสยาสน์ที่วัดธรรมจักรเสมารามแห่งนี้นะคะ